ขับรถทางไกลปีใหม่หยุดยาวให้ปลอดภัยทำแบบนี้จะได้ไม่เกิดเหตุ 1. ตรวจเช็ครถเบื้องต้นก่อนเดินทางไกลทุกครั้ง โดยเฉพาะลมยางสภาพของยางและระบบเบรกสำหรับลมยางแนะนำว่าหากจะเดินทางไกล ให้เราเติมลมยางเพิ่มมากกว่าการขับปกติประมาณ 2-3 psi นะครับเพื่อช่วยลดภาระโหลดของแก้มยางเวลาขับรถเป็นเวลานานๆและช่วยรองรับสัมภาระที่เพิ่มมากขึ้นด้วย หากตรวจสอบแล้วว่ามีความผิดปกติ เช่นรอยแตกรอยร้าวรอยบวม หรือดอกยางสึกหรอมากเกินไป ให้รีบทำการแก้ไขก่อนเดินทางไกลเสมอ และถ้าหากใครที่ติดปัญหาเรื่องงบประมาณนะครับ แนะนำว่าเราไม่ควรขับเร็วให้ใช้ความระมัดระวังในการขับขี่มากขึ้น เวลาที่เกิดเหตุฉุกเฉิน ยางแตกยางระเบิด เราจะได้สามารถควบคุมรถได้ทัน ป้องกันการเกิดความรุนแรงของอุบัติเหตุ 2. ก่อนเดินทางควรพักผ่อนให้เพียงพอนอนอย่างน้อย 7-8 ชั่วโมง 3. คาดเข็มขัดนิรภัยทุกครั้งที่เดินทาง 4. ช่วงระหว่างเดินทางไกลควรมีการจอดพักรถทุกๆ 2 ชั่วโมงหรือ 200 กิโลเมตร เพื่อเป็นการยืดเส้นยืดสายและลดความเหนื่อยล้าในขณะที่เราขับขี่รถเป็นเวลานานๆ 5. ปฏิบัติตามกฎจราจรอย่างเคร่งครัด ไม่ใช้ความเร็วเกินกฎหมายกำหนด ถ้าหากเจอพื้นที่ที่มีรถเยอะหรือฝนตกถนนลื่น ให้ใช้ความระมัดระวังในการขับขี่มากขึ้น 6. หากร่างกายอ่อนเพลียหรือเกิดอาการง่วงนอน ให้หาที่จอดพักรถที่ปลอดภัย จอดนอนพัก หรือหาเครื่องดื่ม กาแฟหรือผลไม้ ทานก่อนให้สดชื่นแล้วค่อยเดินทางต่อ 7. เมาไม่ขับสำหรับนักดื่มทั้งหลายไม่ว่าจะดื่มมากดื่มน้อยก็ห้ามขับ เพื่อความปลอดภัยของตนเองและเพื่อนร่วมทางนะครับ และก่อนออกจากบ้านทุกครั้งอย่าลืมตรวจสอบปลั๊กไฟและสวิตช์ไฟต่างๆ ว่าปิดการใช้งานเรียบร้อยแล้วทุกครั้งเสมอ ความปลอดภัยเป็นสิ่งที่ทุกคนไม่ควรมองข้าม ไม่เกิดเหตุดีกว่าเสมอ ด้วยความห่วงใยจากสำนักงานนิรภัยทหารอากาศขอบคุณครับ